เคยสงสัยหรือไม่ว่า ทำไมฝาถังน้ำมันของรถญี่ปุ่น มักจะอยู่ทางซ้ายมือของตัวรถ ขณะที่รถยุโรปกลับติดตั้งฝาถังน้ำมัน ไว้ทางขวามือ เหตุผลที่แท้จริงคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบ ฝาถังน้ำมันมักอยู่ตรงข้ามกับผู้ขับขี่เพื่อความปลอดภัย โดยปกติแล้ววิศวกรผู้ผลิตรถยนต์ จะติดตั้งฝาถังน้ำมันไว้ฝั่งตรงกันข้ามกับผู้ขับขี่ หากเป็นรถยนต์พวงมาลัยขวา ฝาถังน้ำมันก็จะถูกออกแบบให้อยู่ทางซ้ายของตัวรถ ในทางตรงกันข้าม หากเป็นรถพวงมาลัยซ้าย ฝาถังน้ำมันก็จะถูกออกแบบให้อยู่ทางขวาของตัวรถเช่นกัน เหตุผลหลักๆที่เป็นเช่นนั้น คือความปลอดภัย เพราะหากรถเกิดน้ำมันหมดระหว่างทาง จำเป็นต้องนำรถเข้าข้างทางแล้วล่ะก็ การเติมน้ำมันในฝั่งชิดขอบถนน จะทำได้สะดวกและปลอดภัยมากกว่าอีกฝั่งนั่นเอง หรือกรณีเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมัน หากจู่ๆเกิดเพลิงลุกไหม้หัวจ่าย ขณะกำลังเติมน้ำมันอยู่ ผู้ขับขี่ก็จะอยู่ในตำแหน่ง ที่ห่างจากเปลว